จะเอาไป ให้มารดาไทยถึงคาถูกเขียน เจียนสิ้นใจ พรางเจ้าไทยหมายถอนยาไม่ชาพัน จะล่อหลอกมานั้น ดังมันหมายทางขยับก้าวย่าง ไปข้างกายหวังจะจำให้ได้ มาอุปการ เออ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  เออ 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 จับมา
เจ้าไทย รู้ว่าสัญชาตญาณแห่งม้า เมื่อเห็นหญ้า ย่อมจะเข้ามากินชมการรำคู่นะครับระหว่างพริกเกลือ และพระเอกร้านชายของพรเพชร พระเอกเบิร์ตสถาพรร้านพรเพชร ลิเกพรเพชรแพรชมพูควบคุมทีมงานโดยท่านนายกสมาคมลิเกจังหวัดสุโขทัย ตอนนี้พรเพชรแพรชมพูนะครับดำรงเป็นนะครับตำแหน่งเป็นนายกสมาคมลิเกจังหวัดสุโขทัย โดยมีน้องเบิร์ตนะครับเป็นรองนายกนะครับอุปนายก นะครับ สมาคมลิเกนะครับแห่งจังหวัดสุโขทัยร่วมด้วยช่วยกัน นะครับลิเกของพรเพชรแพรชมพูพยายามอนุรักษ์ศิลป์ของไทยเอาไว้ แล้วเจ้าไทยหมายจะจับ แต่ม้าแก้วประการรู้ดี ว่าเจ้าไทยต้องการจะจับหลอกล่อบอกแน่จริงก็มาจับตัวเองให้ได้ ชมมันต่อไปนะครับท่าน พระคุณแม่ทำไมเราจึงตั้งชื่อว่าพระคุณแม่ชมมันต่อไปนะครับ เราพยายามอนุรักษ์ศิลป์ของไทยเอาไว้ลิเกก็ต้องมีทั้งร้องทั้งรำสลับสับเปลี่ยน และแล้วนะครับเจ้าไทยก็สามารถจับม้าแก้วประการได้ที่เจ้าไทยสามารถจับได้เพราะเจ้าไทยคือองค์ราชบุตรแห่งองค์อมรเทพบุญญาธิการสูงส่ง ชมการรำระบำม้าคู่ จากพระเอก เบิร์ตสถาพรร้านพรเพชรนะครับ พร้อมด้วย น้องเบนนะครับพริกเกลือ วันนี้พริกเกลือรับบทบาทเป็นม้าแก้วอุปการ
ครับผมตอนนี้เราก็
ร่วมบรรเลงขับร้องนะครับ
หมายปลุกปั้นนะครับพระเอกน้องชายของพระเอกเบิร์ดบาสหลานพรเพชรนะครับพระเอกน้องเบ้นแพรชมพู
รวมบรรเลงรับร้องโดยวงดนตรีวิภาคลูกทุ่งพดุงศิลป์ วงดนตรีวิภาคจำทีมงานพรุ่งนี้ก็อย่าลืมไปชมไปเชียร์กัน พรุ่งนี้เราทำการแสดงกันที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารนะครับ พรุ่งนี้ก็ไปชมไปเชียร์กันได้นะครับที่นี่ นะครับวัดสว่างอารมณ์วรวิหารกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงนาเสน่ห์